นี่เอาละค่ะตอนนี้ซอฟจะมาตักไอติมแต่ไม่ใช่ไอติมธรรมดาความฟินมันอยู่ตรงนี้ค่ะดู ชาดา เห็นไหมปกติไอติมเขาจะนี่ค่ะโดนกว้านโบโบแบบนี้ใช่ไหม แต่ไอที่ special เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันเนียนใหม่กิ๊บเลยค่ะดูสิคะโอ้โห ฉันจะเป็นคนเปิดซิงเก ดูความโรคจิตของซอฟนะคะดูแล้วนะคะ1 2 3เหมือนโฆษณาไอติมเลยอะ ฟินค่ะดูสิดูเป็นรอยเดียวที่มีเลยนะคะเป็นรอยที่ซอฟทำค่ะขออีกรอยหนึ่งเอารอยตรงนี้แล้วกันเนาะ1 2 3